คืออยากให้พี่หมากมี moment แบบถักเปียแบบนี้บ้าง คือพี่หมากเป็นผู้ชายแบบ
แมนแมน
แมนแมนแบบ
เออ
แมนแมนไปไหนคิมเคยให้เขาแบบลองบีแบบถักเปียให้หน่อยได้ไหมจะไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันถักไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นสักอย่างแป๊บเดียวจะสองปีแล้วอะสองปีเร็วมากคือ
เออ
จากงานแต่งคือยังจำได้ทุก moment เลยอะว่า detail งานอะไรอย่างเงี้ยคือไม่น่าเชื่อว่ามันสองมาผ่านมาสองปีแล้วอะเที่ยวไทยเนี่ยแหละ
อ่า
อืมอาจจะเที่ยวทะเลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มีห่วงไหมอ๋อก็นิดก็นิดนึงถ้าเขาตั้งใจมากแบบไม่ยอมกินอะไรเพราะจะโชว์ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็จะแบบกินเถอะโชว์บ้างแต่ว่าแบบเออ
อย่าบ่อยอย่าบ่อย
อย่าบ่อยเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
เออ
จริง ๆ ก็ภูมิใจนะ ใจนึงก็รู้สึกภูมิใจอ่ะ ที่แบบว่า เออ มีคนแบบเห็นแล้วแบบ เออเขาหุ่นดีเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ย อีกใจนึงก็แบบเออพอเถอะ ก็ได้ก็ชื่นชมไปนะคะ แต่ว่า he's mine เนอะ
ซึ่งถ้าไม่ติดจะหยิบทะเบียนสมรสขึ้นมาด้วยนะ
ใช่แต่ว่าอยู่อยู่ในกรอบนะใช่เอาเอาต้องพกไปด้วยทุกที่
สวยขึ้นนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะแบบเออยิ่งแต่งยิ่งสวยยิ่งตั้งแต่มีสามีสวยขึ้นทุกวัน
โอ้ย กินตอนนี้ค่ะ <laughs> Concentrated liquid gold ค่ะ เราก็จะเป็นร่างทอง
ไม่รักทอง
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้แบบมี plan อะไรไหมคะกับพี่หมาก
plan อะไรเหรอ ก็วางแผนเอ่อครบรอบงานแต่งงานเนาะ
อ๋อ
เดือนหน้า
แป๊บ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 ป่ะ
แป๊บเดียวจะสองปีแล้วอะสองปีเร็วมากคือ
เออ
จากงานแต่งคือยังจำได้ทุก moment เลยอะว่า detail งานอะไรอย่างเงี้ยคือไม่น่าเชื่อว่ามันสองมาผ่านมาสองปีแล้วอะ
เออแล้ว plan ไว้
แต่เหมือนคู่เราเหมือนคู่เราฮันนีมูน
ตลอด
เออสองปีผ่านไปก็ยังเหมือนฮันนีมูนกันอยู่
ไม่อะ
จะหวานอะไรขนาดนั้น
แล้วก็เที่ยวกันปกติ
อ่ะแล้วปีนี้ที่ plan ไว้มันมีอะไรที่จะดูเซอร์ไพรส์ได้มากกว่าปีแรกไหมเออ
ปีนี้เหรอคะ ก็จริง ๆ ปีนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะไปไหนเมื่อเช้ายังคุยกันอยู่เลยว่าแบบเราจะไปไหนดีไหมอะแต่แบบ
อ่า
ไปต่างประเทศก็ไม่ทัน เพราะว่าต่างคนต่างก็มีงานมันชนกับวันครบรอบพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เลยแบบเอ๊ะหรือเที่ยวไทยเนี่ยแหละ
อ่า
อืม อาจจะเที่ยวทะเลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราห่วงไหมเวลาพี่หมากเที่ยวทะเลพี่หมาก
ชอบโชว์อ่ะชอบโชว์อ่ะ
ชอบปล่อยจอย
service
ไม่โชว์ที่เมืองไทยก็โชว์ที่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืน คืนให้
คืนกำไรเหรอ
ทุกคนนะคะ ใช่
รู้สึกไงเวลาเขาโชว์เหมือนเหมือนณเดชน์ก็โชว์เอาไปด้วยกันก็โชว์เรารู้สึกยังไงมีห่วงไหมนะวันเนี้ยในในฐานะภรรยาคนหนึ่ง
มีห่วงไหมเหรอก็นิดก็นิดนึงถ้าเขาตั้งใจมาก
อ๋อ
เราจะรู้ได้ไงว่าเขาตั้งใจ
เขาเขาเคยมีเขาเคยมีเจตนาที่ตั้งใจมากๆไหม
มีค่ะ
จับได้ยังไง
ก็แบบไม่ยอมกินอะไรเพราะจะโชว์ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย เออ
อ่า
ปล่อยโป๊ะแล้ว
เราก็จะแบบกินเถอะ
อ่
เออ
กินเถอะกิน
า
คือเราจะไม่ยอมให้เขาแบบมีโอกาสได้โชว์
ไป ได้ โทรบ้างแต่ว่าแบบเอออย่าบ่อยเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
อย่าบ่อยอย่าบ่อย เออ เอ้
มันห่วงมันห่วงหรือมันยังไงมันหึงมัน
ย
ก็ห่วงนิดนึง
ห่วงห่วงแบบไปนั่งเช็คคอมเมนต์สาวๆที่เข้ามาแซวสามีเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
เรารู้สึกไงเวลา เวลาเขาโชว์แล้วคนชอบมาใส่ไฟลุกในไอจีแบบไฟลุกไฟลุกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไฟลุกไฟลุกใต้ไอจีเต็มเลย
จริงๆก็ภูมิใจนะใจนึงก็รู้สึกภูมิใจอ่ะที่แบบว่าเออมีคนแบบเห็นแล้วแบบเออเขาหุ่นดีเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่อีกใจหนึ่ง
อีกใจหนึ่งมันบอกว่าไง
อีกใจนึงก็แบบเออพอเถอะ
เฮ้ย ไม่แล้วแล้วเขาเป็นหนุ่มฮอตอย่างที่คนมาไฟลุกใต้ไอจีอย่างนั้นไหม
ยังไงอะคะ
เขาเป็นหนุ่มฮอตไหม
เออเพราะบอกว่าพอพี่หมากแต่งงานแล้วพี่หมากก็จะฮอตมากขึ้น
เขาก็ฮอต
เออ
ก็แน่นอน
อันนี้จะพูดอะไรว่ายังไงก็เป็นของฉันเหรอหรือว่ายังไง
เอาอวดสิอวดสิ
<laughs> ฮะ
อวดสิอวด
ก็ได้ก็ชื่นชมไปนะคะแต่ว่า
เออ
he's mine เนาะ
เออ
ซึ่งถ้าไม่ติดจะหยิบทะเบียนสมรสขึ้นมาด้วยนะ
ของฉัน
เออ
ใช่แต่ว่าอยู่อยู่ในกรอบนะใช่เอาเอาต้องพกไปด้วยทุกที่
เออ ไม่
ก็ได้แค่มองอะเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
อย่างล่าสุดที่ณเดชน์เขา
อ่ะแล้ว
ลงรูปถักเปียอ่ะเราก็ลองไปเข้าไปทรงไปแซวอันนี้คือส่งสัญญาณอะไรยังไงให้คุณสามีเราคะ
อ๋อ ก็คือ <laughs> ก็คือก็คืออยากให้พี่หมากมี moment แบบถักเปียแบบนี้บ้าง คือพี่หมากเป็นผู้ชายแบบ
เออ แมนแมน
แมนแมนแบบ
เออ
แมนแมนไปไหนคิมเคยให้เขาแบบลองบีแบบถักเปียให้หน่อยได้ไหมจะไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันถักไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขาวางแผนเขาอยากมีลูกผู้ชายไง
เออ หรือเปล่า
ใช่
เออ
เขาก็ยังยืนยันอยู่ แต่ว่าเราก็พยายามจะเปลี่ยนความคิดเขา
เออ เพราะเราอยากได้ผู้หญิงเนี่ย
จริงๆคิมอะไรก็ได้แต่คิดว่าผู้หญิงก็น่ารักดี
อ่า
เออก็มีสักสองคน
ไม่
มา
ไม่
เออ
คนเดียวยังไม่รู้จะเมื่อไหร่เลยเนี่ย
จริงๆนะณตอนนี้เราพร้อมหรือยังหมายถึงสุขภาพที่ก่อนหน้านี้มันต้องไปคอน
ไป follow up อะไร
ใช
ณวันนี้
อยู่อะ
่
มันมันโอเคหรือยัง
ไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็คือสุขภาพแข็งแรงแบบกลับมาปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ว่าเรื่องของ จิตใจดีกว่า ที่ตอนนี้มันรู้สึกว่า พอมันป่วยตอนนั้นมันมันก็เลยไม่ได้
แบบ
อยากจะมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ก็เลยทิ้งช่วงมา
อ่า
แล้วก็เออก็เลยโฟกัสเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักค่ะตอนนี้
อ่า
ยังต้องไป check up กับคุณหมอไหมอะคะ
ก็ยัง follow up อยู่เรื่อยๆค่ะอืม
อ่า
คุณหมอว่ายังไงบ้างจริงๆแล้ว
จริงๆ ตอนนี้ก็คือหายหายแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเลยค่ะ เพราะบอกว่าแบบตอบสนองกับยาได้ดีมากๆ
อ่า
แล้วก็บวกกับดูแลตัวเองดีมากมากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ
มันมันมีโอกาสกลับมาไหมคะจริงๆแล้ว
จริงๆโรคอันนี้มันก็มีโอกาสกลับมานะคะ แต่เราก็คือต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่มัน
แล้วตอนนี้ต้องกินยาอีกไหม
ตอนนี้ยังไม่ต้องค่ะ
อ่า
อืม ตอนนี้เป็นการกลับสู่ routine เดิมที่แบบดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำคัญที่สุดคือการพักผ่อนใช่ไหมครับ
สำคัญที่สุดคือการพักผ่อน จริง ๆ ก็ ก็สำคัญมาก ๆ เลยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็นอน สองทุ่ม ตื่น หกโมงเช้า <chuckles> ใช่
เอออ่ะ
พยายามดูแลตัวเองค่ะ
เออ อ่ะ
เออ
ขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องนิชาเรื่องนิชาที่เป็นดราม่าไง
น้องนิชา ไปซับ
อ๋อที่ซับหน้าใช่ไหม?
เออมันรู้สึกยังไงแค่แบบมันเป็นแค่ช็อตนิดเดียวแล้วเขาแคปมา
มันมันช็อตเดียวแต่ดราม่ายิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ยิ่งใหญ่เลยเหรอ?
เออคนบอกไม่เหมาะสมอย่างงู้นอย่าง
ฮะ
นี้ นิชาโดนเยอะมาก
เขารู้ใช่ไหมว่าเขาแต่งงานแล้วอะ
เออ
<laughs>
เขาเลยอาจจะมองว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะแต่งงานแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ว่าน้อง
คิมว่าคิมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรในการซับนะคะ
เออ
ล แล้วก็ แล้วก็คิดว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานที่เป็นเรื่องปกติ
เออ
เพราะว่าเราก็มีการซับให้กับพวกเพื่อน ๆ ที่เราแบบว่าทำงานด้วย อย่างวันนั้นคือเหมือน เหมือนพี่หมากจะ ช่างแต่งหน้าเข้ามาไม่ได้มั้งเหตุการณ์น่ะ
เออ
แล้วก็เหมือนมีอะไรติดหน้าด้วย อะไรประมาณนั้น
เออ
มันก็เป็นเรื่องปกติมากเลยอะค่ะ
รู้สึกเห็นใจไหมคะที่แบบว่าอะความมีน้ำใจของน้องเขากลับต้องมาโดนดราม่าอะไรแบบเนี้ย
อืม มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ <chuckles>
จริงๆมันมันเป็นเออใน
พูดถึงเยอะในในบางกลุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
เออ ดูหนังดีกว่านะคะ ปากกัดตีนถีบอะค่ะ <laughs> แล้วก็ไปอินในเรื่อง
ปากกัด
ใน ในหนังดีกว่าค่ะ <chuckles>
ปากกัดตีทีปากกัด ตีที
ปากัด
ปากกัดจริงๆเออ
ปากกัดตีนถีบ อืมใช่ค่ะ
แสดงว่าดราม่าอย่างงี้ไม่กระทบกับหมากกับคิมเลยเพราะว่าไม่ได้สนใจ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรยิ่งเรื่อง
ไม่ คิมคิดว่ามันชัดเจนมากเลยอะ มัน มันคงไม่มีใครมี intention แบบ
อืม
หรือความตั้งใจที่จะแบบทำอะไรอย่างงั้นหรอกค่ะ
เออ แล้วพี่หมากได้เล่าให้ฟัง
ไม่ได้เล่า แต่ว่ามีคนแท็กมา มีผู้หวังดีแท็กมาเยอะเลย
เออใช้คำว่าผู้หวังดี
ใช่ ใช่ แล้วเราก็ อ เออ แล้วทำไมอะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้อะไร อะไร
แล้วแล้วพอหลังจากเกิดเรื่องได้มีการคุยถามอะไรกับพี่พี่หมาก
ก็คุย ก็คุย พี่หมากบอกว่ามีอะไรติดหน้า
เออ
แล้วก็เป็นแบบจังหวะที่ช่างแต่งหน้าเข้ามาไม่ได้ อะไรประมาณนั้นน่ะ
ช็อตแป๊บเดียวเองด้วยเนาะอะไร
ใช่ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ